จะเดินชนจะเดินชน จะเดินชน
ครับ มาหาใครเนี่ยวันนี้
มาหา คนที่มาหาเดินไปแล้ว
พูดเล่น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 
ระวังนะระวัง
ปีห้าปีห้า
เห็นสถานที่
วันอาทิตย์มีงานนะวันอาทิตย์ไปเด้อ
ไปค่ะ
ระวังขาระวังขาน่ะเดี๋ยวหล่นอีกรอบ
ตอนนี้ไม่ได้ไปเดี๋ยวไปวันอาทิตย์
ระวังขานะนี่ระวังขาเนี่ยกระเป๋ากัดทุกคนนั่นแหละ
ฮะกระเป๋ามันกัดกระเป๋ามีปากด้วยเหรอ
อยากลองไหมล่ะ
กระเป๋ากัด เฮ้ยมันค้างอะเบล
เออมันค้างอยู่
เอานี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับผมครับ บ๊ายบายครับ
พูดได้ไหม เออพูดได้ไหมน้อง
บายบายค่ะ ตกใจ
ไม่เห็นแล้ว